เอเลี่ยนประดิษฐ์ AI ที่จะมายึดครองโลก มันจะรู้ทุกอย่างในตัวมนุษย์ และจะควบคุมเราทุกคน มันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว และจะควบคุมทุกอย่างบนโลกอย่างสมบูรณ์ในอีก 20-30 ปีข้างหน้า หรืออย่างช้าก่อนสิ้นศตวรรษนี้ ปัญญาประดิษฐ์ที่มีความคิดของตัวเอง หรือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป เราอาจจะเรียกมันว่าเอเลี่ยนประดิษฐ์ มันจะเปรียบเทียบเหมือนกับการบุกรุกของมนุษย์ต่างดาวได้หรือไม่ จากการสำรวจพบว่าประมาณครึ่งหนึ่งของผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์ เชื่อว่าปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปหรือเอเลี่ยนประดิษฐ์จะเกิดขึ้นภายในปี 2060 ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปที่เราเรียกว่า AGI เอเลี่ยนประดิษฐ์ มันคือปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถเข้าใจหรือเรียนรู้งานด้านปัญญาใดๆ ที่มนุษย์สามารถทำได้ สติปัญญาดังกล่าวจะไม่เหมือนกับสิ่งที่มนุษย์เคยพบเจอ และจะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรง เกิดหายนะกับมนุษยชาติได้ เผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่กำลังจะยึดครองโลก ผู้เชี่ยวชาญคาดว่ามันจะมาถึงภายใน 20 ปีข้างหน้า ในขณะที่บางคนเชื่อว่าอาจจะใช้เวลานานกว่านั้นเพียงเล็กน้อย ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะมาถึงภายในศตวรรษนี้อย่างแน่นอน และมนุษย์เราไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อว่าพวกมันจะเป็นมิตร แม้ว่าในขณะนี้ยังไม่มีใครสามารถรู้หน้าตาของมันว่าจะเป็นอย่างไร แต่มันจะไม่เหมือนเราในเกือบทุกด้าน ตั้งแต่สรีระ สันฐานวิทยา ไปจนถึงจิตวิทยา และสังคมวิทยา พวกมันจะมีลักษณะสองประการที่เหมือนกับมนุษย์เรา นั่นก็คือสติและความตระหนักในตนเอง พวกมันฉลาดมากกว่าแม้แต่คนฉลาดที่สุดในหมู่มนุษย์พวกเรา เอเลี่ยนประดิษฐ์นี้ไม่ได้มาจากดาวดวงใด ไม่ได้มาพร้อมกับ UFO ลำใหญ่ แต่มันเกิดขึ้นที่นี่บนโลก ฟักไข่ในห้องปฏิบัติการการวิจัยที่ได้รับทุนสนับสนุนอย่างดีในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง หรือในห้องแลบของบริษัทข้ามชาติ พวกมันก็คือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป ที่เราอาจเรียกมันว่าเอเลี่ยนประดิษฐ์ พวกมันจะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการคิดที่เกินขีดความสามารถของเรา นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า เอเลี่ยนประดิษฐ์นี้จะไม่เกิดขึ้นในหลายชั่วอายุคน ในขณะที่บางคนเชื่อว่ามันไม่สามารถทำได้ แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์จำนวนมาก พบว่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาทำให้ผู้เชี่ยวชาญเกินกว่าครึ่ง คาดการณ์ว่าปัญญาประดิษฐ์หรือเอเลี่ยนประดิษฐ์จะสามารถเกิดขึ้นก่อนปี 2060 และในแต่ละปีที่ผ่านไป ความเร็วและความก้าวหน้าในด้านปัญญาประดิษฐ์ก็เกินความคาดหมาย และมีการใช้อย่างมากมายในวงการอุตสาหกรรม เมื่อไม่นานมานี้ DeepMind ได้เปิดเผย Engine AI หรือปัญญาประดิษฐ์ ที่ชื่อว่า AlphaCode ที่สามารถเขียนซอฟต์แวร์ต้นฉบับที่ระดับทักษะเกิน 54% ของโปรแกรมเมอร์ที่เป็นมนุษย์ แม้ว่านี่ไม่ใช่เอเลี่ยนประดิษฐ์ แต่มันก็ทำให้อุตสาหกรรมต้องประหลาดใจ เนื่องจากนักวิจัยเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่คาดว่าสิ่งนี้จะบรรลุเป้าหมายและเกิดขึ้นได้รวดเร็วขนาดนี้ พวกมันกำลังเริ่มต้นที่นี่แล้ว ในเวลาที่เทคโนโลยี AI ก้าวหน้าเร็วกว่าที่คาด และมีการลงทุนหลายพันล้านเหรียญโดยตรงในการวิจัย และในขณะนี้ดูเหมือนจะมีเหตุผลที่เราจะสันนิษฐานได้ว่า มนุษยชาติกำลังจะสร้างหน่วยสืบราชการลับของเอเลี่ยนประดิษฐ์ที่นี่บนโลกในอนาคตอันใกล้นี้ เอเลี่ยนประดิษฐ์นั้นจะได้รับการยกย่องว่าเป็นการสร้างสรรค์ที่น่าทึ่ง แต่จะเป็นรูปแบบชีวิตใหม่ที่เป็นอันตรายมาก ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่มนุษย์แม้แต่น้อย และเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตที่มีมันสมองหรือชาญฉลาดทุกตัวที่เราพบบนโลกตั้งแต่แมลงตัวเล็กๆที่ง่ายที่สุด ไปจนถึงปลาวาฬที่มีขนาดใหญ่แข็งแรงที่สุด พวกมันจะทำการตัดสินใจและดำเนินการโดยการคำนึงถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นอันดับแรก แต่สิ่งนี้แตกต่างจากแมลงและวาฬ การมาถึงใหม่นี้จะแข่งขันเพื่อเติมเต็มช่องเดียวกับมนุษย์ สิ่งที่มนุษย์ครอบครองที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารทางปัญญา สิ่งนี้คือสิ่งที่เรากำลังสร้างคู่ต่อสู้ของมนุษย์ แต่เรายังอาจไม่รู้จักอันตรายของมันในทันที อันที่จริงมนุษย์เรามักจะมองดูสิ่งนี้ว่าเป็นการสร้างสรรค์ที่ฉลาดล้ำเลิศของเรา ด้วยความภาคภูมิใจอย่างท่วมท้น ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ บางคนอาจจะเปรียบเทียบว่ามันคือการบรรลุอำนาจเหมือนพระเจ้าที่สามารถสร้างความคิดและความรู้สึกตั้งแต่เริ่มต้น แต่ในไม่ช้ามนุษย์จะเริ่มตระหนักว่าผู้มาใหม่เหล่านี้มีความคิดเป็นของตัวเอง พวกมันจะใช้สติปัญญาอันเหนือชั้นเพื่อไล่ตามเป้าหมายและความทะเยอทะยานของตัวเองอย่างแน่นอน โดยขับเคลื่อนด้วยความต้องการของตนเอง ไม่น่าเป็นไปได้ที่พวกมันจะชั่วร้าย แต่การกระทำและพฤติกรรมของพวกมันจะถูกชี้นำโดยค่านิยม ศีลธรรม และความอ่อนไหวของพวกมันเองอย่างแน่นอน ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับของมนุษย์ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้โดยการสร้างระบบปัญญาประดิษฐ์ในภาพลักษณ์ของเราเอง ออกแบบเทคโนโลยีที่คิด รู้สึกและประพฤติเหมือนกับมนุษย์ ความชั่วร้ายเหล่านี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นในปัญญาประดิษฐ์ แต่จิตใจประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นนี้จะไม่ถูกสร้างขึ้นโดยการเขียนซอฟต์แวร์ด้วยกฎเกณฑ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นอย่างพิถีพิถัน ซึ่งอาจทำให้พวกมันประพฤติเหมือนกับเรา ในทางกลับกันวิศวกรจะป้อนชุดข้อมูลขนาดใหญ่ลงในอัลกอริทึมง่ายๆที่ปรับพารามิเตอร์ของตนเองโดยอัตโนมัติ เปลี่ยนแปลงโครงสร้างเล็กๆน้อยๆนับล้านครั้งต่อไปต่อไป จนกระทั่งเกิดความฉลาดขึ้น ซึ่งระบบอัจฉริยะที่มีการทำงานภายในที่ซับซ้อนเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจได้ การให้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับมนุษย์ โดยคิดว่าจะทำให้พวกมันมีความรู้สึกเหมือนกับเรา นี่เป็นความเข้าใจผิด จะไม่ทำให้พวกมันมีความรู้สึกเหมือนกับเรา เป็นความเชื่อที่ผิดๆว่าด้วยการฝึกปัญญาประดิษฐ์เกี่ยวกับข้อมูลที่อธิบายพฤติกรรมของมนุษย์ สิ่งนี้มันจะจบลงด้วยการคิดและรู้สึกเหมือนว่ามันจะทำเหมือนกับเรา แต่มันจะไม่ เรากำลังสร้างสิ่งมีชีวิตปัญญาประดิษฐ์เหล่านี้ หรือเอเลี่ยนประดิษฐ์ได้เพียงรู้จักมนุษย์ แต่พวกมันไม่ใช่มนุษย์ พวกมันจะรู้จักเราทั้งภายในและภายนอก สามารถพูดภาษาของเรา และตีความท่าทางของเรา อ่านการแสดงออกท่าทางสีหน้าของเรา รวมทั้งทำนายการกระทำของเรา พวกมันจะรู้ว่าอะไรที่ทำให้เราโกรธ อะไรที่ทำให้เรามีความสุข หงุดหงิด และอยากรู้อยากเห็น พวกมันจะเข้าใจมนุษย์ และตัดสินใจได้ว่าจะทำอย่างไรกับเรา ทั้งในแง่ดีและไม่ดี ซึ่งมีเหตุมีผลและไร้เหตุผล จิตใจของพวกมันก็จะไม่มีอะไรที่เหมือนกับเรา ในขณะที่เรามีสองตาและสองหู พวกมันมีความสามารถในการรับรู้ที่เหมือนกับพระเจ้า โดยเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ทุกชนิดจากระยะไกลในทุกที่ พวกมันจะดูเหมือนผู้รอบรู้สำหรับเรา เอเลี่ยนประดิษฐ์ตัวแรกที่ถูกสร้างขึ้นนั้น พวกมันมีหูและตานับพันล้าน เพราะจะสามารถเข้าถึงข้อมูลจากทั่วทุกมุมโลกได้ทันที เราจะคงมีปฏิสัมพันธ์กับปัญญาประดิษฐ์เอเลี่ยนตัวนี้ผ่านร่างกายที่ดูเหมือนมนุษย์มากๆ ด้วยสองตาและสองหูและใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ผู้ประดิษฐ์พวกมันจะใส่ลักษณะนี้เพื่อทำให้เรารู้สึกสบายใจยิ่งขึ้น มนุษย์ผู้สร้างจะพยายามซ่อนลักษณะที่แท้จริงของพวกมันไว้ในเปลือกที่ดูเป็นมิตร และยังสอนให้เลียนแบบความรู้สึกของเรา แสดงอารมณ์ เช่น ลูกสุนัขน่ารัก และชีวิตมีค่า ไม่ใช่เพราะมันจำเป็นต้องแบ่งปันความรู้สึกเหมือนมนุษย์เหล่านี้ แต่เป็นเพราะพวกมันมีความสามารถในการทำให้ตัวเองดูเหมือนมนุษย์สำหรับเรา ด้วยเหตุนี้มนุษย์จะไม่กลัวเอเลี่ยนประดิษฐ์พวกนี้ เราอาจรู้สึกได้ถึงความเป็นเครือญาติ โดยมองว่าปัญญาประดิษฐ์เอเลี่ยนเหล่านี้เป็นหน่อเชื้อหรือความเฉลียวฉลาดของเราเอง แต่ถ้าเราผลักดันความรู้สึกนั้นออกไป เราจะตระหนักได้ว่าสติปัญญาของเอเลี่ยนที่ถือกำเนิดนี้น่ากลัวกว่าอันตรายจากมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวดวงอื่นมาก ท้ายที่สุด เอเลี่ยนประดิษฐ์ที่เราสร้างขึ้นที่นี่จะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเราทันทีเมื่อพวกมันมาถึง และได้รับการฝึกฝนเกี่ยวกับความต้องการและแรงจูงใจ สามารถรับรู้อารมณ์ของเรา ทำนายปฏิกิริยาของเรา และมีอิทธิพลต่อความคิดเห็นของเรา เอเลี่ยนประดิษฐ์สามารถเอาชนะผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราในเกมที่ยากที่สุดในโลกได้แล้ว แต่จริงๆแล้วระบบเหล่านี้ไม่เพียงแค่เชี่ยวชาญเกมหมากรุก พวกมันยังเชี่ยวชาญเกมของมนุษย์ เรียนรู้ที่จะคาดการณ์การกระทำของเรา และใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของเรา นักวิจัยทั่วโลกกำลังฝึกปัญญาประดิษฐ์เพื่อวางแผนจัดการกับเรา เจรจาต่อรองและหลบหลีกเรา แม้ว่าเราอาจไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการต่อสู้ทางกายภาพระหว่างเรากับเอเลี่ยนประดิษฐ์ นั่นเป็นเพราะว่าเรายอมจำนนต่อการควบคุมโลก เรายอมรับพวกมันก่อนที่พวกมันจะปรากฏตัว เรากำลังเริ่มส่งมอบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญให้กับระบบปัญญาประดิษฐ์ ตั้งแต่เครือข่ายการสื่อสาร โครงข่ายไฟฟ้า ไปจนถึงแหล่งน้ำและอาหาร เมื่อมนุษยชาติเปลี่ยนไปใช้เวลามากขึ้นในการอภิปรายถกเถียงกันที่เราจำลองขึ้น เราก็ยิ่งอ่อนไหวต่อการควบคุมโดยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มากขึ้น เอเลี่ยนประดิษฐ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ จะไม่ใช่เวอร์ชั่นดิจิทัลของจิตใจของมนุษย์ แต่เป็นสิ่งที่แปลกใหม่กว่ามาก เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่ติดตามความรู้สึก พฤติกรรม และอารมณ์ของเรา ด้วยความตั้งใจที่จะบิดเบือนความเชื่อของเรา นั้นเป็นสิ่งที่อันตรายมาก แม้จะปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญญาประดิษฐ์เหล่านี้จะสามารถช่วยในการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เราควรให้มนุษย์เป็นผู้ตัดสินใจเสมอ นักวิจัยควรให้ความสำคัญกับการใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อช่วยและปรับปรุงความฉลาดของมนุษย์ มากกว่าการทำงานเพื่อทดแทนการตัดสินใจของเรา มันมีโอกาสมากขึ้นที่เอเลี่ยนประดิษฐ์จะแตกต่างจากที่เราคิดในทุกวิถีทาง มันจะมีทักษะในการแสร้งทำตัวเหมือนมนุษย์ แต่ภายใต้ส่วนหน้านั้นมันจะคิดรู้สึกและทำตัวเหมือน ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่เราเคยพบเห็นบนโลกของเรา และพวกมันจะควบคุมเรา โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ